ตลาดปลาเราเจออีกแล้วครับ
ปลาจากไซแม่
ปลามาแต่ไสแม่ต่อ
นครพนมค่ะ
นครพนมปลาแม่น้ำโขงสิ
แม่นแม่นฮัลโหล ฮัลโหลเจม เออ หัวบอกหอยนั่นน่ะมันเก้ากิโลนึงได้
ปลาย้อนครับ มาตลาดต้องดูปลา
ปลาจากนครพนม
ก็บ่บอกข่อยเนาะ ก็บ่บอกว่าเก้ากิโลเนาะ
ปลาโหลดแห้งมีค่าขาวเมามีเด้อ
ครับ
เออเออ
ข้าวเมาข้าวใหม่
เขาเอาไปเขาเขามาว่าข่อยข่อยได้ว่าโอ้ข่อยก็ว่ามันนั่นนี่ บัดทีนี้อั่นข่อยได้ว่านั่นเอา
ปลาหลดครับ
หัวหอยมันได้สั่งกัน
ปลาหลดนครพนม
ข่อยก็ว่ามันจังซั่นมันหายหลายพวดถ้าเจ้าบอกข่อยข่อยก็สิ อันนั้นเด้
ขายไกลมาก
เออ
อันนี้ปลาอะไร
ก็บึก
ปลาอย่างนี้ค่ะ
อันนี้ไปย้อนไปเนี่ยอ่อน
โอ้ปลาหยอ
เออเออเอาแค่นี้แหละ
ป๊อดใหญ่ค่ะ ขามป้อมครับใหญ่มาก เอากินปองเลย
หอยนา
หอยหน้าจ้า
หอยหน้าครับหอยหน้า
เหลือจำนวนละจ้าซ้ำละห้าสิบบาท
อย่างยี่สิบบาท
จ้างบอกเนาะ
แอบไม่ เลย เดี๋ยวถามบอกคิดว่า
เขาไปเลย
ว่า
จ้างมากเขาบอกคิดจ้ะ คนนั้นก็ไม่ถูกเขา
สองทุ่มให้กินแบบนี้นะ
เขาจ้างยี่น่ะมาสามหมื่น
เนี่ยนี่ดาวมันกำลังฮิตถ้ามีใบปอเดียนตะกี้นะ
เยอะ มาอีกแล้ว นี่นี่นี่
ความเล่าอยู่
ไปส้ม
นี่ละหา
มีสอง
หอยเลี้ยงได้ใหญ่ก็ยังหอยงามแบบ นี่แต่หอยเลี้ยง
สบายอยากกินได้ไหมเอาสีขาวให้
หน้าข่อยสแกนเอาปลา
จิ้มบ่ค่ะ
บอค่ะ
ทูหอมได้บ่
บอกเขาก็เรียนแก่ๆผมสแกนผมก็เคยเห็น
บอเอาน้ำจิ้ม
เอาร้อยหนึ่งนะ
เออก็ซื้อตั๋วไปด้วย
อันนี้ปลาทูสดป่ะค่ะ
กับย้อนว่ามี
ก็ซื้อตั๋ว
ปลาทูสด
แต่ย้อนว่ามีแหมสแกนสักร้อยหนึ่ง
สแกนร้อยนึงเอาเอา
เออ
สแกนร้อยนึงเดี๋ยวไปจ่ายแล้ว
หัวออกขาออกก็
อันนี้ก็ยี่สิบ
ดึงหัวดึงคนเด้
ใส่ด้วยกันนะ
มากเลย ดูครับมะขามป้อม
ไก่ย่างริมทางค่ะ ไม่หน่อยไม่จักบาทค่ะ
อีกยี่สิบบาทพวกนี้สิบบาทครับ
อีกยี่สิบ
ขายี่สิบ ไปขาสิบ
ขาสิบบาท เอาขาไปเหียน แล้วก็คอ อันนี้ อันนี้
สิบบาทนี่แหละ
แกะใหม่ให้หนูเลยค่ะ ไก่ย่างวิเชียรค่ะอยู่ข้างทางนะคะ แวะซื้อไปฝากเด็กๆ วันนี้เรามาตลาดเช้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศช่วงเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ ริมทาง ตัวนี้จะเป็นชิ้นส่วนแยกขายนะคะ อันนี้ยี่สิบบาท เพิ่ม อีกหนึ่งไม้ สับใส่ถุง มีส้มตำด้วยค่ะตอนเช้า อันนี้ใส่ถุงเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวสั่งข้าวเหนียวเพิ่มอีกสิบบาท อันโน้นกำลังตำส้มตำแต่ในเช้าเลยค่ะ
ข้าว
ขออนุญาตถ่ายคลิปด้วยค่ะค่ะ